สวัสดีครับ พบกับ Tiger Amin TV ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องนะครับ <coughs> ก็ จะแกะ อันนี้จะสั่งหมวกกันน็อคมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ใบที่2นะครับ ใบแรกที่เป็นแบบอะไรนะ ครึ่งใบ ครึ่งหัวนะครับ แกะให้ดูไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นแบบ เต็ม แต่ก็ไม่ได้เต็ม ไอ้นี่มันยังมีไอ้นี่อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันมันเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ สั่งจาก Shopee นะครับ สีมันจะออก ส้มๆแดงๆนะครับ แต่มัน ต่างกันมันสีส้ม นะครับ Index นะครับ อันนี้น่าจะเห็นกันเยอะ น่าจะมีคนใช้กันเยอะ ผมมาเห็นหลายคนแหละ นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ L นะครับ ไซส์ L จะเฉลี่ยอยู่ประมาณ วงรอบหัวเนี่ยจะอยู่ประมาณ 58-60 โดยเฉลี่ย นะครับสำหรับคนที่ใส่ได้ นะครับ233 บาท นะครับ จาก Shopee นะครับ ถ้าจ่ายด้วย AirPay ก็ส่งฟรีนะครับ ไอ้ส่วนลดค่าส่ง 40 บาท นะครับ ไซส์ L นะครับ ประมาณ60 เซน นะครับ รอบหัว อันนี้ก็จะมีวิธีการใช้นะครับ ใช้สายรัด มันปรับระดับได้อะผมจริงๆอะผมไม่เคยใช้ นะครับ ใช้รุ่นเก่ามานานนาน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใส่เวลาเขาบอกว่าใส่อะนะครับ ให้เราดึงสองข้างเนี่ยออก นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็สวม โอ้โห แน่นบักเลย ก็ถือว่ามันพอดีหัวละกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งถ้ามันพอดีหัวเนี่ย ในช่องว่างระหว่าง หมวกกับหัวเนี่ย มันจะมีน้อยมาก มันทำให้หัวเราแน่น แต่ว่ามันไม่บีบนะ อันนี้มันไม่บีบ เวลาใส่ก็กางมันออกนะครับ มัน หูผมมันกลาง โอเค ถือว่า โอเคนะครับ สำหรับคนไซส์ 60 เนี่ยผมเนี่ยวัดได้ประมาณ 59สำหรับไซส์ L ไซส์นี้มัน ถามว่าถ้ามันแน่นมันแน่นไปไหมมันไม่แน่นมันพอดี มันพอดี นะครับ บางคนอาจจะเป็น XL แต่ว่ามันหายากใน Shopee อันนั้นอาจจะต้องไปซื้อที่ร้าน นะครับ ก็ถือว่าสวยดีนะแล้วก็มันเด่นดีผมชอบเพราะว่าผมชอบอะไรที่มันมาสะท้อนมันแบบดูมันเด่นๆเพราะว่าหนึ่งเราขี่มอเตอร์ไซค์เนาะเราก็ต้องเอาอะไรให้มันเด่นเห็นเด่นชัดนิดนึง นะครับเวลากลางคืนหรือเวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเห็นว่าอันนี้เป็นสีส้ม สีสะท้อนแสงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นแบบตัว เป็น ที่มัน เรียกอะไรเป็นเหมือนแบบ มืดๆหน่อยนะครับไม่ได้เป็นแบบใส นะครับ ถือว่าโอเคถ้าใส่ไปผมว่าไอ้พวกฟองน้ำเนี่ย มันน่าจะขยายมันน่าจะแบบ ให้มันพอดีมันน่าจะหลวมขึ้นนะครับไม่แน่นจนเกินไป นะครับโอเควันนี้ก็ รีวิวหมวกกันน็อกง่ายๆ นะครับให้ดูนะครับว่าไซส์60ไซส์หัวผมประมาณ59นิดๆ59ครึ่งอันนี้มันไซส์ L มัน60เซน ก็พอดีเดะเลยนะครับดีพอดีใช้ได้ นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ช่อง AMINTV ได้ด้วย ใครติดต่อโฆษณาให้ส่งสินค้ามารีวิวก็ ส่ง Messenger มาในเพจ AMINTV ก็ได้หรือว่า ส่งเรื่องมาในตัวของอีเมลก็ได้นะครับด้านล่างนะครับ ช่วงนี้โควิดก็รีวิวให้ฟรีนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ